เดือนบวชเป็นเดือนของการทำความดี การบริจาค หรือการให้ หรือการทำใดๆ ก็ตามอะค่ะ ที่มันไม่เบียดเบียนใครอะ มันคือการทำดีทั้งหมดเลย อยู่ในช่วงของพร้าวแพงหวากล้วยสามเท่า ใช้กล้วยห่ามๆ เกือบไปทางสุกนะคะ เอาไปต้มก่อนค่ะ ไม่ได้ลวกนะ ต้ม กะว่าจะกินเองแล้วก็แจกด้วยนะคะ เราแบบว่าทำดีแล้วต้องบอกกันเด้อ มันหยบไว้ไม่ได้นั้น ใส่กะทิ ปรุงรสกับเกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาล เทพักเดียวไม่ใช่ได้ชิม ไม่รู้ว่ามันหวานแสบคอไหม ทำกินแบบไหน ทำแจกก็แบบนั้นแหละค่ะ ไม่อยากจะแบ่งเป็นสองมาตรฐาน เพราะว่าทั้งกินแล้วก็เราก็อยากจะทำบุญไปด้วยอะเนาะ ทำแบบดีๆ คุณภาพแบบเดียวกับที่เรากินไปเลย ใบเตยก็ไม่ได้ใส่นะคะ ไม่มีแรงเดินไปหยิบแล้วจ้า ตักใส่ถุงแบบนี้นะคะ ได้ประมาณสัก 8 ถึง 9 ถุงอะค่ะ แล้วก็เอาไปแจกจ่ายทุกคนคะ ทำบุญวันละเล็กละน้อย อาจจะเป็นเมนูที่บางคนมองไร้ค่า แต่สำหรับคนให้อะ ทำด้วยความตั้งใจเลยนะ